ช่วงเทศกาลแบบนี้อยากให้ลูกค้าจัดปาร์ตี้ที่ร้านเรา ซึ่งเรื่องนี้นะครับเราต้องเข้าใจในมุมของลูกค้าเขามีงบประมาณที่จำกัด และต้องคุมงบได้ครับ เราจะต้องโปรโมทไปที่เรื่องของส่วนลด หรือเรื่องของระยะเวลาในการทานที่มากขึ้นครับ ลองจัดมุม private เป็นโซนบรรยากาศดีๆนะครับ โปรโมทคอนเทนต์ออกไปนะครับ กลยุทธ์มัดใจลูกค้าในกลุ่มสายปาร์ตี้ เราจะต้องมีเมนูเครื่องดื่มพิเศษเข้ามาเพิ่มเติมครับ ช่วงเทศกาลแบบนี้อยากให้ลูกค้าจัดปาร์ตี้ที่ร้านเราลองทำแบบนี้เลยนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมร้านอาหารดังๆหลายๆร้าน เวลาที่เขามีเทศกาลต่างๆทำไมลูกค้า สิบ คนร้อยคนเนี่ยถึงไปจัดปาร์ตี้ที่ร้านของเขา เพราะอะไรทำไมเราไม่มีลูกค้าแบบนั้นบ้างครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะมองสองมุมนะครับ มุมที่หนึ่งเลยครับเป็นมุมที่ลูกค้าเนี่ยเขารู้สึกว่าร้านนี้เนี่ยจะต้องปลอดภัยหรือ safe zone สำหรับเขาเหตุผลก็เพราะว่าเขามีงบประมาณที่จำกัด และต้องคุมงบได้ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่สมาชิกของบริษัทนั้นเนี่ยอาจจะเยอะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะมี ยี่สิบ คน ห้าสิบ คน หรือ หนึ่งร้อย คน เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าแต่ละคนจะกินเยอะหรือกินน้อยเท่าไหร่ ร้านเหล่านี้เนี่ยจะเหมาะกับลูกค้าที่มีงบประมาณจำกัด ถ้าเราเล่นเรื่องของงบประมาณที่จำกัดแล้ว เราจะต้องโปรโมทไปที่เรื่องของส่วนลด หรือเรื่องของระยะเวลาในการทานที่มากขึ้นครับ ตัวอย่างโปรโมชั่นมา สิบ คน แถมฟรี หนึ่ง คนไปเลย หรืออาจจะเป็นการเพิ่มเวลาสำหรับลูกค้าที่มาจัดปาร์ตี้ที่ร้านจาก สอง ชั่วโมง อาจจะเพิ่มให้เป็น สาม ชั่วโมง แบบนี้ก็จะดึงดูดลูกค้าให้มาสนใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ข้อที่สองสำหรับร้านอาหารประเภท Cafe and Restaurant ร้านเหล่านี้จะได้ลูกค้ากลุ่มที่ชื่นชอบความสวยความงามของร้านนะครับ หรือชอบบรรยากาศของร้านที่สวยงาม ถ้าเราอยากจะได้ลูกค้ากลุ่มนี้แล้วแล้วก็ลองจัดมุม private เป็นโซนบรรยากาศดีๆนะครับ โปรโมทคอนเทนต์ออกไป รวมถึงเราอาจจะจัดเป็นงบประมาณจำกัดต่อหนึ่งคน ยกตัวอย่างเช่น ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งคนจะได้อาหารทั้งหมดเนี่ยห้าอย่างเติมได้ไม่อั้นเลย รวมไปถึงขนมและเครื่องดื่ม ก็จะทำให้ลูกค้าของเรารู้สึกว่าคุ้มค่าครับ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเราอาจจะเปิดโซน วี ไอ พี นะครับ ซึ่งเราอาจจะบอกว่าโซน วี ไอ พี นี้สามารถที่จะใช้ได้ฟรีเลยครับ เพียงแต่ว่าอาจจะมีขั้นต่ำในการทานอาหารนะครับ ตัวอย่างเช่น ค่าบริการโซน วี ไอ พี ปกติแล้ว ห้าพัน บาท แต่ถ้าคุณทานอาหารครบ ห้าพัน บาท คุณจะได้ใช้ห้อง วี ไอ พี นี้ฟรี ก็จะทำให้ดึงดูดลูกค้ากลุ่มที่อยากได้ห้อง private และ วี ไอ พี ได้เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ เพิ่มเติมสุดท้ายนะครับ กลยุทธ์มัดใจลูกค้าในกลุ่มสายปาร์ตี้ เราจะต้องมีเมนูเครื่องดื่มพิเศษเข้ามาเพิ่มเติม เมนูอย่างเช่นค็อกเทลหรือม็อกเทลต่างๆ ก็สามารถที่จะทำให้ยอดขายของเราในแต่ละบิลแต่ละโต๊ะใหญ่ขึ้นได้มากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะพัฒนาเมนูไอเดียสร้างสรรค์เหล่านี้ไปให้ลูกค้าของเราได้สั่งกัน และถ้าอยากกระตุ้นให้ง่ายขึ้นนะครับ ลองจัดโปรโมชั่นกับตัวเครื่องดื่มเหล่านี้ รับรองว่ายอดขายของคุณจะพุ่งขึ้นทันทีครับ